สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านเลยนะครับ ผมเอกนะ ก็พยายามที่จะสร้างงานบอนไซ นะ แต่ก่อนนั้นไปเจอบอนไซตามงานประกวดนะ เจอบอนไซของครูบาอาจารย์โหมันสวยจริงๆ เราไปเห็นเราก็รู้สึกจะท้อ เพราะอะไร โอ้โหทำยังไงแล้วเมื่อไหร่ถามว่าสิบปีสิบห้าปี ยิ่งท้อหนักเลยครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะสร้างได้ แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างไม้นะให้ได้แบบนั้น นะ เราจะต้องลงมือทำตั้งแต่แรกเลย มันไม่มีใครที่จะมาบอกเรา เราไปเจอไม้ก็ไม้จบไม้สวยแล้วนะครับ แต่ในระหว่างกลางนะระหว่างที่จะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยรายละเอียดแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันไม่มีใครบอกไว้ สุดท้ายผมก็ไปเจอบอนไซบ้านมดนะครับเออและเผยแพร่นะ ผมก็ได้เรียนรู้ด้วย นะจึงเป็นที่มาของมาสร้างบอนไซตั้งแต่จัดรากนะครับ ไล่ทดหัวเขียงนะต่อหัวเขียงทีละเขียง สร้างกิ่งทีละซับนะครับ อยู่กับต้นไม้มันจะมีความใจเย็นความมีสุนทรียภาพอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันจะอยู่กับต้นไม้มันให้ความสงบ เย็น นะไม่เบียดเบียนนะครับ ทีนี้ไม้ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ผ่าราก นะครับ ห้าปีมาแล้วนะ ผ่ารากก่อนนะครับหัวถั่วงอกนั่นแหละผ่าผ่ารากผ่าตั้งแต่ที่เป็นถั่วงอกพอผ่ารากเสร็จแล้วก็เลี้ยงขนาดนะครับ ประมาณขวดลิโพ นะขวด เอ็ม ร้อย ขวดลิโพ แล้วก็มาเสียบมะขามใบแคระ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดกันแล้วกันนะครับ ระบบรากก็ถือว่าโอเคอยู่มะขามเป็นไม้ที่คุมรากได้ยากมากครับ นะมันรากมันจะไม่นิ่ง ยิ่งถ้าปลูกลงดินน่ะยิ่งคุมไม่ได้เลย นี่อยู่ในกระมังนะครับในภาชนะในกระถางเราผมก็โอเคไม่ปล่อยให้ ให้มันโตเต็มที่อะไรเงี้ยครับเพราะพยายามจำกัดเขา ในภาชนะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะรากค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ ด้านหน้านี้มีห้าเส้น หกเส้นเจ็ดเส้นเจ็ดเส้นนะครับ เป็นไม้ผ่าไม่ได้ไม้กิ่งตอนนะครับเพราะนั้นเอวจะคอดพอเอวคอดผมเสียบ มันติด ติดยอดเดียว พอติดหนึ่งยอดนะครับได้กิ่งนี้ ก็ออกมาทางกิ่งนี้นะครับมาเสียบนี่อีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วเสียบสามจุดนะจุดนี้ไม่ติดนะก็ดีนะครับเสียบไม่ติดจุดเดียวก็พอ ทีนี้พอเสียบไม่ติดเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อมาเลี้ยงนะไม้ไม่มีเนื้อเลี้ยงเราก็ต้องอาศัยพวกนี้แหละจะมาปิดหน้าเขียง นะรอนานแล้วไม่มาสักทีพอไม่มาผมก็เลยใช้ลวดนะรัดให้แน่นเลย นะเพื่อให้มันตอบสนองกับลวดพอถูกรัดเนี่ยมันจะ เอ่อ เป่งบวมออกมานะครับ นะต้องการที่สร้างลำต้นให้โตนะพอทำไปทำมาต้นนี้สวยครับ นะไม้ขี้เหร่บางทีเราทิ้งทิ้งกว้างๆกับสวยนะครับ นะไอ้ที่เราตั้งใจทำสุดท้ายมันตายก็มี นะต้นนี้แผลปิดแล้วนะครับถ้าแผลปิดเนี่ยถ้าเรา เก็บหัวเขียงไม่ดีอ่ะเราต้องเก็บให้เว้าลงไปนะ มันจะเป็นตูดไก่อันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วผมก็คว้านลงไป กิ่งนี้กิ่งเล็กครับแต่ก่อนนั้นเล็กนิดเดียวไม่โตสักทีวิธีการก็คืออยากให้กิ่งหนึ่งโตนะ เราอย่าเพิ่งไปเลี้ยงในส่วนบน เพราะไม้มันจะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปข้างบนก่อนนะกิ่งล่างมันจะไม่เลี้ยงก็เลยต้องปล่อยกิ่งล่างให้โตอยู่นี้ครับ อย่าเพิ่งไปตัดไปตอนเขานะฮะอันนี้ผมทาบไปสองรอบแล้ว นะครับเห็นไม่โตสักทีเลยทาบสักสองรอบเลย พอเราตัดตรงนี้นะครับมันโตได้ครับดูสินะครับ ก็ถือว่าถ้ากิ่งหนึ่งโตได้จบเลยครับไม้ต้นนี้สบายมาก นะกิ่งหนึ่งนี่กิ่งสองกิ่งสองไงก็โตครับเพราะมันอยู่สูงกว่า นะ เสร็จแล้วนะผมก็เขียงปังนี่เลยโทษทีตัดทดรอ นะมันก็แตกออกมาได้ดีไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ ไม้ชนิดนี้ผมเลี้ยงมาเนี่ยไม่ผิดหวังเลยที่จะ ตัดแล้วไม่แตกเนี้ยใบเล็กข้อถี่ เป็นไม้ตาสลับก็จริงนะครับมะขามใบแคระนี่สุดยอดเลยตอบ ตอบโจทย์ในการ เลี้ยงบอนไซมะขามนะท่านที่นิยมชมชอบมะขามพยายามที่จะลองศึกษา นะ ศึกษาค้นคว้าดูนะด้วยลงมือทำนี่แหละผลปรากฏว่ามันได้ผล นะอันนี้รอขนาดไม่นานแล้วครับ แต่โพไวกว่านะโพผมก็เลี้ยงในลักษณะนี้เสียบ ได้กิ่งเล็กๆนิดเดียวได้เป็นกิ่งหนึ่งด้วยนะครับกิ่งอื่นมันโตก่อนอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยกิ่งนี้โตแล้วเนี่ย กิ่งนี้นะฮะขอให้ได้นะถ้ามันสมมุติว่าอันนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันมันมันโตมันโตกว่ากิ่งหนึ่งมันโตมันจะแซงกิ่งหนึ่งเราต้องตัด คุมยอดไว้เลยตัดเลยนะครับต้องเบรกไว้ นะตัดทดนะวิธีการเลี้ยงมะขาม ไม้ที่นี่อื่นก็ใกล้ๆกันนั่นแหละใกล้เคียงกันการเลี้ยงนะครับ ต้องรอกิ่งนี้ให้ได้สักนิ้วชี้ ผมว่านิ้วชี้ผมนี่แหละ นะรออีกนิดหนึ่ง แล้วผมก็จะตัดปังจะไม่ตัดเอาทีเดียวนะจะตัดตัดไล่ลงมานะตัดปังนี่เสร็จแล้วก็ต้องไล่ลงมานะครับ จึงจะสามารถที่จะให้แตกแล้วค่อยไล่ลงมานะครับมะขามใบแคระไม่มีปัญหาเลยผมลองเลี้ยงหลายต้นแล้ว นะครับดีมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เอามานำเสนอนะฮะ เอามาอัพนั่นเองนะเพราะว่าทำไปผมเคยรีวิวนะในยุคแรกๆเลยเนี่ยเมื่อ สองปีสามปีมาแล้วล่ะนะครับ ช่วงที่ผมลงมะขามใบแคระใหม่ๆนะก็ได้นำมาทดลอง นะ ก็ปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย นะถือว่าผ่านกับหน้าไม้ในลักษณะนี้นะก็เพียงแต่เลี้ยงกิ่งหนึ่งให้ได้สักขนาดนิ้วชี้ก็เขียงปังแล้วก็สร้างได้เลย นะครับกิ่งกิ่งสองรอแล้ว นะสามหลังมาแล้วสี่หน้ามานะตั้งยอดจบเลยครับไม้ต้นนี้นะถือว่าโอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับทุกท่านที่สร้างงานบอนไซที่ชอบมะขาม แล้วผมก็ชอบมะขามใบแคระมันตอบโจทย์ในการสร้างงานมะขามได้ ตั้งแต่เสริมรากนะตอนจัดรากอย่างไรที่จะได้นะครับ บิดนะฮะอย่างเงี้ยท่านบิดเลยครับเอาเอาลวดมาบิดอย่างเงี้ยกิ่งเล็ก บิดบิดเสร็จแล้วพอมันโตขึ้นท่านท่านท่านตอนแล้วไปสร้างได้นะครับเราสามารถที่เตรียมบอนไซได้ตั้งแต่กิ่งเนี้ย นะผมเคยรีวิวแล้วด้วยนะครับ ท่านลองไปติดตามดูสร้างงานไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านครับ